สวัสดีครับ วันนี้พามาดูอาการของเครื่อง Brother แอล สามสองสามศูนย์ นะครับ อาการก็คือเครื่องขึ้นฟ้องตัว Replacewtbox นะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันนะครับ อาการนี้ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะรีเซ็ตพวก fuser พวกอะไรก่อนนะครับ เราทำการรีเซ็ตเลยนะครับ กดเมนูแล้วก็ go แล้วก็บวกไปสี่ครั้งนะครับ อันนี้ก็เข้าโหมดแล้วนะครับ เมนู go แล้วก็กดบวกสี่ครั้งนะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มบวกนี่แหละครับ หรือว่าปุ่มลบนะครับ เลื่อนไปหา Maintenance แปดแปด นะครับ นะครับ แล้วก็เห็น Maintenance แปดแปด ก็กดโอเคเลยนะครับ ก็เข้าไปรีเซ็ตเลยนะครับ Fuser Unit นะครับ มีกี่ตัวก็รีเซ็ตทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับผม พอรีเซ็ต fuser เสร็จนะครับ เราก็เข้าไปอีกนะครับ ไปรีเซ็ตทุกตัวเลยนะครับ ที่มีในนี้นะครับ ก็กดโอเค กดรีเซ็ตเลยนะครับ โอเคครับผม ก็พอเรารีเซ็ตหมดทุกตัวแล้วก็กด cancel นะครับ แล้วก็เลื่อนปุ่มบวกลบนะครับ ไปหาเลขเก้าเก้านะครับ แล้วก็ออกโหมดนะครับ ก็คือผมจะรีเซ็ตเคาน์เตอร์ให้หมดทุกตัวก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปรีเซ็ตตัวกล่อง wt box นะครับ รอให้เครื่องมันขึ้นมาหน้าปกติก่อนนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเข้าไปรีเซ็ต drum ไม่ได้นะครับ เราก็ทำการเปิดฝานะครับ ก็ถอดชุดตลับออกทุกชุดเลยนะครับ ถอดออกทุกสีนะครับ แล้วก็ transfer belt นะครับ ถอด transfer belt แล้วก็กล่องกากหมึกนะครับ เป็นกล่องนี้นะครับ ตัวนี้ก็ทำความสะอาดนะครับ เทกากหมึกทิ้งนะครับ มันจะมีกากหมึกด้านในนะครับ ขันน็อตสองตัว แล้วก็เทกากหมึกทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมทำการเทกากหมึกทิ้งก่อนนะครับ โอเคครับผมก็ได้ทำการรีเซ็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครที่เจออาการนี้นะครับ Brother เลเซอร์สีทุกรุ่นนะครับ ที่ฟ้องเอ่อกล่อง wt box นะครับ แล้วแก้ไม่หายนะครับ เอ่อ ส่งมาหาผมที่ร้านได้นะครับ อี พี เอส ไอ ขอนแก่นนะครับผม หรือ แอด ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท อี พี เอส ไอ Thailand นะครับผม ถ้าใครทำแล้วนะครับ รีเซ็ตแล้ว ทุกอย่างแล้วนะครับ แก้ไม่หายนะครับ ไม่อยากเปลี่ยนกล่องใหม่นะครับผม อาการนี้ผมคิด สามร้อย นะครับ ที่ร้านนะครับ อี พี เอส ไอ นะครับ ขอนแก่นนะครับผม ซ่อมปรินเตอร์ขอนแก่นนะครับ ถ้าสนใจก็ส่งมาซ่อมได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดเปิดใหม่ให้ดูนะครับ ทีนี้ก็ได้ทำการเทสออกมาแล้วนะครับ สีก็สวยนะครับ ก็จะมีดำของสีดำนะครับ เป็นรอยนะครับ เป็นจุดนะครับ เราเปิดใหม่ให้ดูอีกรอบนะครับ ก็สำหรับวิธีรีเซ็ตก็เหมือนทุกๆคลิปที่เคยทำมาครับ ไม่ต้องอธิบายไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ก็ผมทำตามที่ผมเคยทำมาทุกๆคลิปนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ปกตินะครับ เปิดฝายกฝาให้มันวอร์มใหม่นะครับ ให้เครื่องวอร์มใหม่นะครับ ดูว่าพอวอร์มเสร็จมันจะฟ้องไหมนะครับ นี่ครับผม ก็โอเคครับผม ถ้าใครแก้ไขไม่ได้นะครับ ทุกรุ่นนะครับของ Brother Laser สี่ นะครับ ที่ฟ้อง เอ่อ Replace wt box นะครับผม ให้รีเซ็ตกล่องกากหมึกนะครับ ถ้าเจอแล้วทำไม่ได้ก็ส่งมาได้นะครับ ถ้าใคร ถ้าใครเจอไอตอนที่มันฟ้อง เอ่อ กล่อง wt box Zone นะครับ อันนั้นรีบรีเซ็ตนะครับ อันนั้นหายเร็วนะครับ แป๊บเดียวหายนะครับ ไม่ต้องยากนะครับ ตอนนั้น อย่าให้มันอย่าให้มันฟ้องจนขึ้น Replace wt box นะครับ ถ้าขึ้น Replace wt box จะยากนิดนึงนะครับ วิธีรีเซ็ตนะครับผม โอเคครับผม ถ้าใครเจอแล้วทำไม่ได้ก็ส่งมาได้นะครับ ซ่อมปรินเตอร์ขอนแก่นนะครับ ร้าน อี พี เอส ไอ นะครับ ไอ ดี at อี พี เอส ไอ Thailand นะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ